สวัสดีทุกคน วันนี้มาในแบบบรรยากาศอึมครึมบรรยากาศแบบน่ากลัวมากวันนี้ไม่ต้องสงสัยนะนี่มองหน้าตัวเองในโทรศัพท์อยู่ เกลียดการที่ผมชี้ เออ น่ารักไปอีก หงุดหงิดมากหงุดหงิดมานานแล้วเรื่องเนี้ย นี่ก็ไม่เข้าใจไง เรื่องว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงใช้คำว่าคะคำว่าขะเนี่ยผิดตลอดเลย ยอมรับว่าแต่ก่อนผิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มแบบเขียนถูกก็ไม่เขียนผิดแล้วด้วยแหละ เอาจริงๆ ก็คือเดี๋ยวนี้คนเขียนผิดเยอะมาก เข้าใจเวลาอ่านก็จะเป็นอีก feel นึง แต่เวลาเขียนเราก็ต้องเขียนให้ถูกต้องปะเออถ้าเกิดเราเขียนไม่ถูกก็จะแบบขาดความน่าเชื่อถือในการที่คนจะอ่านหรือว่าจะเห็นเราอะไรเงี้ยก็จะแบบถูกตีหน้าไปแล้วว่าขนาดเนี่ยยังพิมพ์ผิดเลยอะไรเงี้ยเราก็เคยโดนเออวันนี้ก็จะมาบอกว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง ถือว่าเราเป็นหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันแบบบอกน้องๆคนที่ติดตามเราได้รู้ว่ามันเขียนยังไงการใช้ขะเนี่ยขะเขียนอย่างนี้ ถ้ามีไม้เอกขะเนี่ยใช้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาเหมือนบอกไปนู่นไปนี่บอกอะไรอย่างงี้เช่นไปกินข้าวมาค่ะไปเที่ยวมาค่ะกินข้าวอร่อยมากค่ะนี่ใช้กับประโยคบอกเล่านะส่วนมากนะคะต่อไปคำว่าคะตัดไม้เอกทิ้งเงียมอ่าอ่านว่าคะคะเนี่ยใช้กับประโยคที่เป็นคำสั่งนิดนึงหรือแบบว่าอ้อนวอนขอร้องแล้วก็แล้วก็ว่าเสียงเนอร์เลยแล้วก็และก็เป็นประโยคคำถามเอออย่างเช่นไปไหนมาคะปิดไฟได้ไหมคะขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะกินข้าวหรือยังคะคำว่าคะเนี่ยส่วนมากจะอยู่กับคำว่านะเช่นวันนี้จะไปนอนแล้วนะคะในโลกนี้ในภาษาไทยไม่มีคำว่านะคะไม่มียกเว้นประโยคที่มันเป็นคำว่าฉันเป็นคนมีฐานะค่ะอันนี้คำว่าค่ะอยู่ต่อนะได้นะคะณจุดๆนี้โอเคถือว่าเข้าใจนะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ด้วยเพราะว่าเราเวลาเราอ่านคนพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าเป็น feel ที่รีบก็พิมพ์ไม่ถูกน้อยเอาจริงๆเพราะในอนาคตถ้าเกิดเราไปเขียนไปอะไรอย่างเงี้ยเราพูดเลยสำคัญมากนะจุดๆนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเขียนว่าคะค่ะให้ถูกต้องโอเคปะถ้าเกิดคำว่าค่ะคืออะไรค่ะคือมีไม้เอกคะไม่มีไม้เอกเด็ดขาดเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับครูไฮนี่นะคะมาสอนภาษากันต่อไปเราจะมาพูดถึงอะไรเราติดตามเร็วๆนี้ตอนนี้ขอย้ายไปเก็บผ้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เปียกฝนหมดแล้ว บาย